สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ถ่ากินค่ะ มีคนถ่ากินเด้อนี่ เรียบร้อยแล้ว ข้าว คลุกไก่นะคะ ไก่ นั่นค่ะ ไก่ตุ่ม ไป มามา ให้คุณนายก่อน ให้คุณนายอยู่ทางในพี่น้อง คุณนาย ตังตัง ให้ตังก่อน ให้ตังสองกำมือ อืม เฝ้าเด้อ ของเจ้า ต้องเชิญในหอดปาก กินบอล พี่มาพี่ ลงมาแล้วนี่ คุณชาย มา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 แต่มีใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปใส่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่บ่เห็นพี่น้อง จะไปปองได้เอาท้องเอา ท้อง นั่งลงนั่งลง เอานี่ อีกมีหนึ่งบ่เห็นพี่น้อง จะไปปองใด เด็กน้อยเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิกินบ่กินบ่หู มีแต่คนเมินกับเขา มีใช่มีใช่จ้ากไปปองใดเห็นแต่มีโชคกินว่าท้อง กินบ่นี่คุณนายก็นอนเฝ้าซื่อๆ ไปใส่ กิ๊ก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  มากินข้าวแล้ว พุ่นอยู่พุ่น เอิ้นกินข้าวกับบ่หันไปกินข้าว เฮ้ย ใช่ใช่ ถึงไม่เสียเด้อไป ไปกินข้าว ไปลูก ไหนอย่างไปตาลิตุนแต่ดังไปดูดนี่อย่างมา ลุกลุกลุก ไปเลย ไม่เสียก่อน ไปไปกินข้าว ขี้ข้านแห้งไป โอ้ย ไป บ่อุ้มดอก ลุกขึ้นใส่ละไม่เสียไม่เสียคนพี่น้องมึง <laughs> ยางยากแห้ง ต้องเจอไม่เสีย ยามมื้อเช้าพี่น้อง แต่บ่เช้าและล่ะสวยแล้ว ภารกิจยังบ่ทันแล้ว เอ้า คุณนาย ของกินได้หมดมือ เอินได้แล้ว ได้แล้วหอบเสียงเลยพุ่น เดี๋ยวจะให้สาวอุ้มนะคะ สาวอุ้มบุญ ฝนก็ ตกอยู่ค่ะเมื่อคืน ตกดีอยู่ แห้งตืบอยู่ อุ้ม อ้อยไปให้อุ้มก่อน ตกแห้งตืบอยู่เมื่อคืน ว่าตาสิบมาเนาะพี่น้อง เดือนแจ้งสำน้าเมื่อคืน ฝนก็มาลักมา สวัสดีจ้าเร็ว จ้า คุณ ได้แล้วก็ไปเสี่ยงกิน ท่านได้อาบน้ำค่ะ อันนี้ เพราะว่าอากาศเย็นอยู่พอเพิ่นเลยว่าท่านได้อาบ ให้ แซ่บบ่ หืม แซ่บบ่อีหล่าแซ่บบ่ ภารกิจยามมื้อเช้าพี่น้องหลายอย่างพูน พามาเบิ่งบักฮุงก่อนพี่น้อง บักฮุงบักฮุง หน่วยบักอย่างใหญ่ แล้วก็แย่งข่อยก็ไปหมดแล้ว เมื่อสาวอุ้มหอด เพิ่นค่ะต้นบักฮุง อันนี้ต้นย่อ ตำเนาะค่ะพี่น้องหน่วย แก่ๆจักหน่อยตำซับ แล้วก็ตำ เสียบ โอ้นี่ อ้าวบักฮุ่งคือเป็นต้นเหลืองๆแม่นสิตายติ เป็นจั่งใด เรามาดูต้นมะขามเทศนะคะ มะขามเทศต้นนี้ค่ะ แม่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะ ใหญ่แล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บหวาน ปลูกง่ายเนาะค่ะใหญ่ ปลูกง่ายแห้ง ส่วนหน่อไม้นะคะ โอ้ย ขึ้นสุบลบอยู่พี่น้อง หน่อไม้พี่น้อง ปาด หน่อสุบลบอยู่ ออกหลายแห้ง แต่ต้นนี้หน่อบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่าหน่อก็ออกดีพุ่น โอ้ หน่อไม้ เบิ่ง ถ้าแม่นไปโผล่ในป่านี่ดีใจโพดแล้วค่ะ แต่กี้ หาไปหาน้ำปลานี่ ตั้งทะเลทะเลจั่งซี้ละซับม่วนขนาด กำลังสิงาม ยังล่ะคุณชายทอง กินข้าวแล้วหรือตี มื้อนี้ก็อากาศครึ้มมืดมือแล้วพี่น้องครึ้มอีกแล้ว สงสัยพายุเข้า หาหยัง หืม หาหยัง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ